ครับสวัสดีครับสวัสดีแม่ดวงนะครับผมสวัสดีครับครับวันนี้ก็มีแม่ดวงจะมีแนวทางความฝันจะมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็
จ้าสวัสดีจ้า
FC ทางช่องนะใช่ไหมครับแม่
แม่น
ก็คือคืนนั้นนั่นแอดมินกำลังตื่นมากินน้ำเนาะแม่ดวงคลานออกมาจากห้องเลย แอดมินก็เลยตกใจเอ้าแม่เป็นอะไรแม่ฝัน จะว่าฝันดีหรือฝันร้ายฝันดีหรือฝันร้ายแม่
ก็คิดว่าดีอยู่เดะ
อ๋อเนาะ
ฝันแปลกๆฝันเป็นเรื่องเป็นราวว่าแม่นหนังเอาโลด
เออ อ๋อครับ
ก็เลยย้านจำบ่ได้ก็เลยฟ้าวลุกขึ้นมาบอกลูก <laughs> เว้าให้ลูกฟัง
อ๋อครับ ประมาณตีหนึ่งเนาะใช่ไหมแม่
แม่น
ตีหนึ่งตีหนึ่งนะครับคืนนั้น นะครับแม่รีบออกมาบอกเลยนะขณะที่ฝันเสร็จใหม่ๆแอดมินได้ยินนะว่าคุณแม่ร้องเออ เพราะแอดมินน่ะตื่นมากินน้ำแล้วก่อนที่คุณแม่จะตื่นอ่ะได้ยินก่อนหน้านั้นแล้วเหมือนกับแม่ละเมอหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วอีกสักพักคุณแม่ก็ตื่นอย่างเงี้ยครับ ก็เลยว่าฝันยังไงแม่ในความฝัน
ฝันว่า ไปนอนอยู่นาเนาะ ไปนอนอยู่นาแล้วคือจั่งมีพ่อใหญ่แล้วก็มีลูกน้อย อยู่นำ ลูกน้อยนั่นไห้หลาย ไห้หลายบัดนี้มีผู้หญิงสามคนย่างมา
ครับ
เป็นผีเพราะก็ว่า
อ๋อ
มาไล่หนีว่าอยากได้ว่าซั่น หนีบ่ให้อยู่เพิ่นว่า
เออ
แต่ว่าแปลกผู้หญิงนั่นใส่เสื้อมักกะแล่งแต่สมัย โบราณนะ
อ๋อใส่
แต่ว่าผ้าถุงเป็นผ้าถุงเป็นแบบ ชุดไทยผ้าถุงนั่น
อืมค่ะ
แต่ว่าดำเบิดคู่คนหน้าตาก็ดำหลาย มีสามคนผู้ที่สามนั่นสิ ม้วนผมจุก ผู้น้อยกว่าหมู่นั่น
อ๋อ
สิม้วนผมจุก
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่
เป็นผู้หญิงเบิดทั้งสาม
หน้าดำด้วย
หน้าดำเบิด ผิวพรรณก็ดำ
อ๋อครับ
แต่บ่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็นหน้า
ก็เลย เพิ่นก็เลยมาไล่หนีเพิ่นว่าบ่ให้อยู่เพิ่นก็ว่า ก็เลยได้ฮ้ายเพิ่น เอ้า มึงสิมาไล่กูหนีเฮ็ดหยังก็เลยว่า
อืม
ถ้ากูหนีมึงสิได้กินหยังบ่ก็เลยว่า
อ๋อ
ผู้ใดสิหาให้กินผู้ใดสิเลี้ยงสิเกียก็เลยว่า อั่นบ่ให้อยู่เพิ่นว่าอยากไล่หูหลายเพิ่นว่า ลูกก็ไห้หลาย
อ๋อ
ก็เลย เพิ่นก็เลยพากันไปนั่งผู้หญิงสองคนนั้นนั่งอยู่เนาะ บัดนี้ผู้ที่สามเด็กน้อยสิประมาณป.5 ป.6 นี่ล่ะแต่ว่ามันตัวใหญ่เนาะ นอนหมุนตักเพิ่นอยู่บาดนี้ แม่ก็เลยลุกได้ก็เลยไปเหยียบเอิกผู้นั้นไว้
อ๋อ
มึงนี่บ่สิไล่กูหนีก็เลยว่า
อ๋อครับ
กูหนีมึงสิได้กินหยังผู้ใดสิเลี้ยงสิเกียมึงผู้ใดสิให้มึงกินก็เลยว่า ถ้ามึงอยากกินดีมึงมีทางเดียวมึงต้องบอกเลขกูก็เลยว่า
อ๋อต้องบอกเลข
เออต้องบอกเลขถ้าอยากได้กินดีก็เลยว่า
อ๋อครับ
เพิ่นก็เลยว่า มึงเบิ่งหน้าผากกูเพิ่นว่า
ผีใช่ไหมแม่
ผี มึงเบิ่งหน้าผากกูเพิ่นว่า
อืม
มันอยู่หน้าผากกูนี่เพิ่นว่า
อ๋ออยู่หน้าผาก
บัดนี้ก็เลยเดี๋ยวไปเบิ่งหน้าผาก มันสิเป็นสีทองขึ้นมาแวบขึ้นมานะ เป็นเลข63
เป็นเลข63
63อยู่กลางหน้าผากตัวบักใหญ่
อ๋อเป็นสีทองด้วยใช่ไหมแม่
เป็นสีทอง
อืม
ก็เห็นวูบเดียวก็เลยหาย บัดนี้ผู้พ่อใหญ่ก็เลยว่าข้อยก็เห็นคือกันเพิ่นว่า อันเพิ่นก็เลยซี้นี่ๆๆๆเพิ่นว่าอยู่ข้างใบหูนั่นนะ
อ๋อ
ข้อยก็เห็นคือกัน74เพิ่นว่ามาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่า
อ๋อ
ก็เลยไปเบิ่งนำเพิ่นก็เห็นแต่ว่าตัวน้อยๆ74นั่นเป็นตัวน้อยๆ
เห็นอยู่กับใบหูของผี
แม่น
คนที่แม่ไปเหยียบไว้ใช่ไหม
ผู้ที่ไปเหยียบไว้
อ๋อครับ
แต่ว่าแม่เห็นอยู่หน้านั้น 63
อยู่หน้าผากน่ะ63ตัวบักใหญ่
ค่ะ
ก็เลยคิดมักตัวนี้แรง
63อืม
บัดนี้เพิ่นสิหนีเนาะ หนีก่อนเด้อซั้นเพิ่นว่า ก็เลยว่าอย่าเพิ่งไป บ่ทันรู้จักชื่อถามชื่อซะก่อนก็เลยว่าชื่อว่าจั่งใด
อ๋อ
ผู้ใหญ่กว่าหมู่นั่นสิประมาณอายุก็สิประมาณ60นี่ล่ะ
อายุใช่ไหมแม่
แม่นเพิ่นก็เลยว่า ชื่อพานทองเพิ่นว่า
พานทอง
แม่น
อ๋อ
ชื่อพานทองบ่เอ้อเพิ่นว่า ผู้ที่สองเด้ ผู้ที่สองว่าแล้วแต่เจ้าสิเอิ้นว่าซั้น
อ๋อ
ก็เลยเอิ้นว่าคันซั้น อั่นเราสิเอิ้นตัวอีนางก็เลยว่า ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา
อ๋อแต่อีกคนหนึ่งก็ไม่ได้เลย
อีกผู้หนึ่งบ่ได้ถาม
อ๋อไม่ได้ถาม พานทอง
แต่ว่าแปลกได้ถามฮอดชื่อฮอดเสียงเพิ่นนั่นนะ
อืม
บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อว่าซั้นเนาะ
ทำไมแม่ถึงในความฝันทำไมถึงรู้ว่าเป็นผีแม่
เพิ่นนำตนนำโตเพิ่นสิเป็นผิวดำเบิดหน้าก็สีดำ
ก็เลยรู้ว่าเป็นผี
ใส่เสื้อผ้าเก่าเก่า
อ๋อมันคนสมัยก่อนนะบ่แม่
แม่น
อืมที่ฝันนี่ก็คือว่าอยู่ที่ไหนแม่ในความฝันที่ได้ไปเนี่ยครับ
อยู่ที่ภูมิปู่ปง
อ๋ออยู่อุบลใช่ไหมแม่อ๋อ
อยู่ภูมิปู่ปง
อ๋อ
จั่งว่าหรือเพิ่นนำมาบอกบ่ว่า
หือหรือว่าเป็นที่เราไปขอวันนั้นเนาะที่ว่างูมากลางวงวันนั้นน่ะ
แม่น แม่น หรือเพิ่นนำมาบ่ว่า
เออ
63นี่ตัวบักใหญ่อยู่หน้าผากเป็นสีทองแวบขึ้นมา
ครับ แล้วปลาหล่อนนี่รู้ไหมแม่ว่าภูมิที่ไปขอเนี่ยชื่อมีชื่อไหมแม่
บ่รู้
อ๋อ
เพิ่นก็สิรู้จักแต่ปู่ปงผู้เดียวนั่นล่ะ
รู้จักแต่ปู่ปง
แต่ว่า
แต่เป็น
เราฝันอยู่พู้น
ฝันว่าเราอยู่นู่น
แม่น
แต่ความจริงเราก็อยู่บ้านนี่แหละเนาะ
แต่ความจริงก็อยู่บ้าน แต่มาอยู่บ้านนี่ก็แปลกอยู่ดอก
อืม แต่ยังไงแม่
อั่นบางเทื่อก็ฝันว่าคือ ได้ยินเสียงคนมาเอิ้นนะ
อ๋อครับ
ยายยายอั่นเสียงผู้หญิง ลางเทื่อก็โสกันเรื่องเลขนี่ล่ะ
อ๋อที่เขามาโสกัน โสกันในเสียงเข้ามาในหูแล้วใช่ไหมแม่
แม่น
อืมครับแต่
จั่งว่า เมื่อคืนหนึ่งก็ฝันอยู่เด้อเอา90นำแหน่เด้อ
90มาจากไหนแม่
คืนก่อนนั่นฝันว่า นี่อั่นพาเด็กน้อยไปนอนอยู่ป่า เด็กน้อย3-4คน บัดนี้ก็เลย พากันย้ายไปนอนเรือนคนผู้หนึ่ง อยู่บ้านพู้นล่ะ อยู่บ้านอยู่อุบลพู้นล่ะ ไปขึ้นไปนอนเทิงเรือนเพิ่น ก็ไล่เจ้าของบ้านลงมานอนกะล่าง เจ้าของไปนอนอยู่เทิงเรือนเพิ่น
อ๋อ
ถ้าจำบ่ผิดมัน เคยถูกนำเพิ่นน่ะเทื่อหนึ่งนะ
อ๋อเคยฝันอย่างนี้
บ้านหลังนี้ งวดที่ถูกนั่นฝันว่าได้ไปออกลูกใส่เรือนเพิ่น
อื
ใส่เรือนเพิ่น
มครับ
ถ้าจำบ่ผิดบ้านเลขที่เพิ่น90นี่ล่ะ90นี่ล่ะ
อ๋อ90
มันหลายปีมาแล้วเนาะ
อืมอันนี้ก็เลยฝันไปเกี่ยวกับบ้านของเพื่อนอีก
แม่น เพราะว่าฝันซุนั้น มันออกมาตรงๆเลย
อ๋อครับครับแม่ อืมแต่ว่าอันที่ฝันว่าได้ไปนอนบ้านเขาเนี่ยฝันก่อนที่จะได้ไปหาผีใช่ไหมแม่
ฝันก่อน
ฝันก่อน
ฝันที่ไปหาผีฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
<chuckles> หาผีเนาะเมื่อคืนเนี่ย <chuckles>
รู้เมื่อขึ้นมาเลยมาเว้าให้ฟังย้านลืมย้านหลง
อืม
แล้วก็มาเขียนเลขไว้พร้อม
ครับ มันฝันเหมือนจริงมากเลยใช่ไหมแม่เออ
แม่น จั่งว่าโอ๊ยบ่เคยฝันเป็นเรื่องเป็นราวแนวนี้จักเทื่อ
อืมฝันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ฝันเป็นจริงด้วยนะ
ฝันเป็นจริง
อืม
จั่งว่าหรือเพิ่นสิมาบอก เพิ่นสิมาบอกหรือเพิ่นสิมาตั๋วล่ะเนาะ
อืมไม่แน่อาจจะเป็นภูมิตรงนู้นก็ได้ตรงที่เราไปหากับป้าหลอนตอนนั้นนะเนาะ
ค่ะไปยามกลางคืน
แม่น
อืมที่เราไปตอนกลางคืน
แหล้วเนาะ
ไม่แน่เพื่อนอาจจะเห็นเราลำบากเพื่อนอาจจะอยากช่วยเนาะ
แม่น
อืมตอนนี้ ก็เลยว่า ก็เลยลองแบ่งปันลงทางช่องเนาะเผื่อ FC จะได้โชคได้ลาภด้วยเนาะแม่เนาะ
แล้วก็เห็นเพิ่นย่างมาแต่ทาง โพนปู่ปงคือกันเดะ
ผู้หญิงจริงใช่ไหมแม่
ผู้หญิงสามคน
บ่แม่นเมีย
อ๋อ
มาแต่ทางพู้นล่ะ
เพิ่นบ่
เออไม่ใช่เมียปู่โปงบ
บ่รู้คือกั่นของเราบ่รู้จักเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอา อั่น เกิดมาใหญ่มาก็ได้ยินเพิ่นเอิ้นว่าปู่โป่งปู่โป่ง
อืม
เคยไป เวลาเข้านาปลาแล้วก็ไปเลี้ยงไปเกียเพิ่นประจำนะ
อืมครับ ก็คือว่าในลักษณะการแต่งตัวของผู้หญิงสามคนนั้นน่ะเป็นคนสมัยก่อนใช่ไหมแม่
เป็นคนสมัยก่อนใส่เสื้อบักกะแลง
อืม
แต่ว่าใส่ผ้าถุงคือผ้าถุงชุดไทยเรานี่ล่ะ
อืมครับ
ผู้น้อยนั่น มัดผมจุก
ครับ
จุกคือคนสมัยก่อนนั่นล่ะ
อืมมันผมจุก แต่ว่าเลข447ที่เห็นเนี่ยก็คือว่ามีคนอีกคนหนึ่งพูดขึ้นมาแล้วคุณแม่นี่ก็เห็นด้วยใช่ไหมครับเลข47
ก็ มีผู้ชายผู้หนึ่งเป็นพ่อใหญ่อยู่นำ
ครับ
อั่น เลาเว้าขึ้นมาว่าข้อยก็เห็นคือกันว่าซั้น นี่ๆๆ47 47แล้วว่าเลาก็มาชี้ให้เบิ่ง
อื
ก็เลยเบิ่งนำเลาก็เห็น47แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ตัวน้อยน้อย
มครับ แต่คุณแม่ก็เห็นด้วยเหมือนกันในความฝัน
เห็น
อืมครับครับผม ส่วนตัวนี่คุณแม่คิดว่าชอบตัวไหนมากที่สุดระหว่างฝันแรกกับฝันที่สองนี่ครับ
มักฝันเทื่อที่สองนี่ล่ะ มันเป็นโตแหม
ฝันเป็นตัวเนาะ
ฝันเป็นโต
อืมแล้วก็ฝันแบบโอ้แอดมินยังตกใจเลยเนาะที่คุณแม่เนี่ยตื่นขึ้นมาคืนนั้น เพราะว่าแอดมินก็ตื่นมาเข้าห้องน้ำเนาะได้ยินเสียงคุณแม่เหมือนจะค่อนข้างที่จะละเมอเอออะไรประมาณนี้แหละแล้วก็อีกสักพักคุณแม่ก็ตื่นเนาะ
ตื่นขึ้นมาก็นอนบ่หลับเบิดคืนสอดแจ้งเลยบัดนี้
อ๋อครับ อืม ฝันมันน่ากลัวไหมแม่ในความฝัน
ก็บ่เป็นตาย้านเดะ
อืมครับ
เพิ่น เฮ็ดให้บ่ย้านเนาะ เพิ่นก็คนผู้งามอยู่บ่เฮ็ดเป็นตาย้านหั้นนะ
อืม ครับ
ผู้งาม
อืม แต่แปลกตรงที่ว่าทำไมถึงมาไล่เราหนี
อั่น เพิ่นได้ยินเสียงเด็กน้อยหายคือจั่งมีลูกน้อยนี่นะ อั่น เพิ่นอยากไล่
อืมครับ
อยากไล่หนีเพิ่นว่าบ่ให้อยู่บ่ให้อยู่พากันหนีเพิ่นว่าซั้น
อืม
ก็เลยว่ามึงสิมาไล่กูหนีเฮ็ดหยังก็เลยว่า
อืม
กูหนีมึงสิได้กินหยังบ่สิมีผู้เลี้ยงผู้เกียบ่ว่า
ครับ
ก็เลยว่า บัดทีนี้มันก็ไปนั่งรวมกันเนาะ สองคนนั่งผู้ที่สามผู้น้อยนอนหมุนตัก ก็เลยไปเหยียบเอิกมันไว้ <laughs> อั่น
เออ
มึงนี่บ่สิไล่กูหนีก็เลยว่า กูหนีแล้วมึงสิได้กินหยังมึง ผู้ใดสิเลี้ยงสิเกียมึงก็เลยว่า
อืม
ถ้ามึงอยากกินดีดี มีทางหนึ่งคือบอกเลขให้ถูกก็เลยว่า
อืม
แล้วมึงสิได้กินดีก็เลยว่า
ครับ
อั่น ผู้ผีนั่นก็เลยว่า เอ้า เบิ่งอยู่หน้าผากกูก็เลยว่า
เออ
เบิ่งอยู่หน้าผากกูติล่ะว่าซั้น ก็เลยแนมเบิ่ง แนมเบิ่งน่ะมีเลข63 เป็นสีทองเหลื่อมมาบๆขึ้นมา
เป็นสีทองเลยใช่ไหมแม่ 63เนี่ยนะ
แม่น
อืม
ก็เลยว่าโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วก็เลยว่า
อืม
เห็นแล้ว63 63ก็เลยว่าอยู่
ครับ
บัดทีนี้มีผู้ชายพ่อใหญ่นั่นก็เลยว่าข้อยก็เห็นคือกันว่าซั่น นั่นๆๆๆเจ้าเห็นบ่นั่นอยู่หูนั่นว่าซั่น
ครับ
74ข้อยเห็น74เพิ่นว่า
อ๋อครับ
ก็เลย ไปเบิ่งนำเพิ่นก็เห็นอีหลี74แต่ว่าตัวน้อย
ใคร
อยู่ข้างหูน่ะ
เป็นใครแม่คนที่เห็น47เนี่ยครับ
เป็น คือจั่งเป็นพ่อใหญ่สนคือว่าผัวที่ตายไปแล้วนั่นล่ะ
อ๋ออาจจะเป็นพ่อใหญ่สนแต่มันเป็นลางๆใช่ไหมแม่
เป็นโตเพิ่นเลยแต่ว่าคือจั่งเพิ่นบ่ทันตายนะ
อ๋อ อ๋อครับ
เป็นโตเพิ่นเลย
ครับ
เพิ่นเลยว่าข้อยก็เห็น74นี่ๆมาเบิ่งมาเบิ่งเพิ่นว่า
อืม อืมครับ
ไปเบิ่งนำเพิ่นก็เห็นคือกัน
อ๋อครับครับ อืมถ้า
บัดนี้ผีนั่นก็เลยว่าเออสิหนีแล้วซั่นว่าซั่น อย่าเพิ่งไปก็เลยว่าบ่ทันรู้จักชื่อเลยว่า
อืม
บอกชื่อซะก่อนชื่อว่าจั่งใด
ครับ
นี่ล่ะมันแปลกตัวนี้ล่ะ
นั่นแหละ
อืมชื่อว่าหยังก่อจ้ะ
เพิ่นก็เลยว่าชื่อว่าพานทองเพิ่นว่า
โอ้
โพนทองติบ่บ่พานทองเพิ่นว่า
อ๋อพานทอง
โอ้พานทองก็เลยว่า ผู้ที่สองชื่อว่าจั่งใด แล้วแต่เจ้าสิเอิ้นเด้อเพิ่นว่า
อืมอ๋อ
เออคันซั้นข้อยสิเอิ้นเจ้าอีนางก็เลยว่า
ผมรู้แล้ว เขาต้องการส่วนบุญแม่แล้วแต่จะเรียกถ้าเรียกเราเรียกเขามากินเขาถึงจะได้มากินอย่างงี้หรือเปล่า เออไม่แน่เนาะ
ก็เลยรู้เมื่อขึ้นมา
คันเลขเข้ากับไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นเอิ้นชื่อพานทองกับอีกผู้หนึ่งเนาะ
อืม อืม อืมนาง
จั่งว่าคนชื่อพานทองมันสิมีบ่ก็เลยว่า
เพิ่นว่าแล้วแต่สิเอิ้น
โอ้สมัยก่อนมีนะแม่ <chuckles> เออ
มันเป็นชื่อของคนสมัยแต่กี้เนาะ
อืม
เนาะ
ค่ะ
อืมชื่อพานทองเนาะชื่อเหมือนจังหวัดหรือว่าชื่อเหมือนตำบลอำเภออะไรสักอย่างในพานทอง
แต่ว่านำตนนำโตเพิ่นนี่ดำเบิดเดะคือขวัญฟ้าหน้าดำนั่นเคยเห็นบ่
อ๋อครับ
หน้าก็ดำดำเบิดคุคน
ทั้งสามคนเลยแม่
เทิงสามคน
เป็นผู้หญิงทั้งสามคน
เป็นผู้หญิงเบิด
อืมนะครับโอ้ฝันแปลกถือว่าฝันแปลกนะแม่
จั่งว่าแปลกแปลกจนได้ถามชื่อเพิ่นนี่นะ
ครับ ไม่แน่เพิ่น
บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อว่าซั้นเนาะ
อืมครับ ไม่แน่เพิ่นอาจจะอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลหรือเปล่าแม่เนาะ
ก็อาจสิแม่นเนาะ
ครับ หือวันนั้นเป็นวันที่แอดมินไปถวายสังฆทานแล้วคุณแม่ไม่ได้ไปหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่ได้ไป
บ่ได้ไป
เออวันนั้นแหละที่แอดมินไปถวายสังฆทานแต่คุณแม่ไม่ได้ไปเนาะถ้าเกิดว่า ได้โชคได้ลาภกับเพื่อนเนาะจะได้ไปถวายสังฆทานทำบุญให้กับเพื่อนเนาะแม่เนาะ
ก็สิได้ไปเฮ็ดให้เพิ่นอยู่หั้นล่ะ
อืม
ก็นอนคิดอยู่เบิดคืนรู้เมื่อขึ้นมา ถ้าเลขเพิ่นเข้านี่สิไปเฮ็ดบุญจั่งใดน้อ <laughs> คิดอยู่เบิดคืน
อืมครับ
ถวายสังฆทานแล้วก็หยาดน้ำคือเก่าเนาะ
เออๆแต่ว่า
แต่ว่าคันถูกหลายนี่ก็ค่อยเป็นผ้าไตรคันหลายหลายอีหลีเนาะ <chuckles>
อืม อืม
แต่ว่าคิดว่าภูมิทางพู้นล่ะ ภูมิทางปู่โป่งพู้นล่ะ
อืม
เพราะว่าฝันว่าอยู่พู้นน่ะนะ
อืม
แต่ว่าดีเด้มื้อนั้นไปขอมื้อแข็งเนาะป้าลอนว่าก็ยังเข้า32อยู่เข้าเลขธูป
ครับ
แม่น
อืม
แสดงว่าภูมิเพิ่นดีอยู่เพิ่นถูกทุกงวดอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแปลกเลยเนาะแม่เนาะปกติคุณแม่อยู่นี่นะไม่เคยฝันเห็นผีสักที
บ่เคยฝันฝันก็ แต่ว่าได้ยินเสียงเอิ้นเสียงหยังไปจั่งซั้นนะ
ครับ อืม
อันนี้เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นแม่นบ่ค่ะ
อันนี้เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น กำลัง
อืม
รู้สึกว่าสิมื้อนั้นก็นอนบ่หลับเนาะ
ครับ
นอนดึกรู้สึกว่าเสียบไปหน่อยหนึ่ง เท่านั้นล่ะ
อืมมันก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งประมาณนี้แหละเนาะ ครับ เนาะ
รู้เมื่อขึ้นมาเลยฟ้าวเว้าให้ฟังย้านมันลืม ก็เลยฟ้าวมาเขียนตัวเลขไว้
เนาะยังไงถ้าท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภกับคุณแม่อยากจะร่วมทำบุญให้กับแม่พานทองเรียกแม่พานทองก็ได้เนาะแม่เนาะ
แม่น
น่าจะเป็นแม่แล้วแหละ อายุเยอะแล้วนะครับผม
อายุประมาณ60นี่ล่ะ
60
แต่ว่าเราก็บ่เคยเห็นหน้าเพิ่นบ่เคยรู้จัก
อืม ครับ อืมน่าจะเป็นคนสมัยก่อนเนาะ
ก็อาจสิเป็นคนสมัยก่อนล่ะเพราะว่านำตนนำโตเพิ่นเป็นดำเป็นเก่าๆนั่นนะ
ครับ
เป็นเก่าไปเบิดน่ะ เสื้อมักกะแลงผู้หญิงที่ ผมจุกนั่นเด็กน้อยนั่น เสื้อมักกะแลงสีเหลือง
อ๋อเสื้อผ้ากะเหรี่ยงสีเหลือง
ใส่ผ้าถุงทรงไทย
อืมครับอาจจะเป็นภูมิที่นู่นแหละตามมาถึงที่นี่เนาะ
อาจสิแม่นภูมิปู่ปงพู้นล่ะ
อืม อืม
อาจสิเป็นบริวารเพิ่นหรือจั่งใดล่ะเนาะ
น่าจะใช่เนาะแม่เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเราไปบนไว้เลขถูกจะได้ไก่ได้เลยแล้วก็ยังไม่ทันได้ถวายให้เพื่อนเนาะ
ยังบ่ทันได้ให้เพิ่นคือกัน
เออยังไม่ได้ให้ท่านเพื่อนเลย
แม่น
เนาะที่ว่าไป
แต่ว่าป้าลอนเลาว่าเอาไปให้แล้ว
บนไว้กับปู่ปงที่ไปกับปาหล่อนปาหล่อนให้แล้วใช่ไหม
ค่ะ ให้แล้วแล้วเราก็เอาเงินไว้ให้ป้าหลอนน่ะ500
อืม
บอกว่าเอาไว้ซื้อไก่เราให้ไก่ตัว
ครับ
เพราะว่ามันสิ
ถามเราเราว่าให้แล้ว
ช่วงที่เลี้ยงเพิ่นก็สิช่วงนี้ล่ะ
อ๋อ
ช่วงข้าวนาปลาแล้วนี่ล่ะ
ครับ อืม
ที่เลี้ยงเพิ่นแต่สมัยเป็นเด็กน้อยก็ช่วงที่ข้าวนาปลาแล้ว
ครับ
เคยเอาเหล้าไหไก่โตสิมีลาบไก่ลาบ อันนี้จั่งซี้นะลาบไก่ต้มไก่เหล้า
ครับ
ไปเลี้ยงเพิ่นเนาะ
ไปเลี้ยงเพิ่น
อืม ครับ ถ้าว่ามันออกตัวนี้จริงๆปีใหม่นี้อาจจะได้เอาไก่ไปถวายเพื่อนด้วยตัวเองเลยเนาะแม่เนาะ
ก็สิได้ไปล่ะ
ค่ะ
อืมครับแต่ว่าก็ทำบุญนี้จะทำให้ต่างหาก
แม่น
อืมทำบุญ เนาะเพื่อนอาจจะอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะ
คัน ค่ะ คันไปบ่ได้ก็สิส่งเงินให้ป้าลอนเนาะไปซื้อเหล้าไหไก่โตไปไหว้เพิ่นก่อน
อืม ครับ
คันมันเข้างวดนี้เนาะค่ะเนาะ
คิดว่าจะเป็นภูมิตรงนั้นแหละเพราะว่าแม่ฝันว่าได้อยู่ตรงนั้นเนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่เถียงนาก็เป็นเถียงนาเถียงนาเก่า ที่เคยอยู่แต่สมัยเด็กน้อยนะ
อืม
เถียงนาเก่าอยู่หม้องเก่าอีก
อืมครับ อืมแต่ที่แอดมินแปลกใจทำไมแอดมินถึงคิดว่าเพื่อนอยากได้ส่วนบุญเพราะว่าเพื่อนบอกว่าแล้วแต่จะเรียก
อืม
ถ้าไม่เรียกเขาก็ไม่ได้กินใช่ไหมแม่
แล้วแต่สิเอิ้นเพิ่นว่า
เออแล้วแต่จะเอิ้น
ก็เลยเอิ้นว่า ก็เลยว่าคันซั้น สิเอิ้นอีนางก็เลยว่า
อืมครับผมเนาะ
แต่ว่าผู้น้อยก็บ่ได้ถามก็เลยรู้เมื่อขึ้นมาก่อน
เอานะครับยังไงถ้าถูกยังไงก็ต้องบอกทั้ง3คนเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ก็สิเอิ้นทั้งสามคนนั่นล่ะ
อืม ครับ
สรุปตัวเลขนี่ก็มี63กับ74 เนาะแล้วก็ฝันเห็น
74 ฝัน
ผัวที่เสียไปแล้วบ่ค่ะ
ว่าได้ไปนอนเรือนเพิ่น
ค่ะ
เรือนหลังนั้นเคยถูกเลขมานำเพิ่นเทื่อหนึ่ง อั่น ตอนนั้นฝันว่าไปออกลูกใส่เรือนเพิ่น
ค่ะ
อืมครับ
ถ้าจำบ่ผิด90นี่ล่ะ
ทะเบียนบ้านแม่น
อ๋อ
ทะเบียนบ้านเพิ่น
บ่ค่ะ
อ๋อ ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านมันจะออกทะเบียนบ้าน
ก็เลยออกตรงตรงเลย
อื
งวดนั้นน่ะ
มครับครับ
ก็ได้นำเพิ่นอยู่ งวดนี้ฝันว่าได้ขึ้นไปนอนพาเด็กน้อยขึ้นไปนอนเทิงเรือนเพิ่น แล้วไล่เจ้าของบ้านมานอนข้างล่าง
อืมครับ
หรือมันสิเป็นลางบ่
อาจจะเป็นล่างก็ได้เนาะ
อืม
ใช่ไหม
อืม
90เนาะ
แต่ว่าแม่เป็นนอนข้างบนนะครับท่านผู้ชม
อืมไปนอนข้างบนไล่เพิ่นลงมานอนข้างล่าง
ก็ไม่แน่ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมเพราะ
ตัวนี้ก็มักคือกัน
ครับ ถ้ายังไงนะครับผมท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภกับคุณแม่อยากจะร่วมบุญทำบุญให้กับแม่พานทองนะครับผมก็สามารถติดต่อทางแอดมินได้เลยนะครับงวดนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะว่าจะจริงไหมจะจริงเหมือนที่คุณแม่พานทองมาบอกไหมนะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าเกิดว่าอยากเพื่อนอยากได้กินดีเพื่อนก็ต้องดลบันดาลให้ตัวนี้มันถูกนะครับ
เนาะถ้าเขาตัวนี้ก็ได้กินดีละ
อืมครับ จะได้ ซื้อเห็ดเป็ดไก่
สิได้ลงไปเลี้ยงเลย
ซื้อเห็ดเป็ดไก่ ตัวนี้ก็จะลงทุน นิดหน่อยเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
พอได้ทำบุญนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ดวงมากๆนะครับผมเนาะขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของแม่ดวงนะครับเป็นแนวทางความฝันนะครับผมก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะเผื่อท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภนะครับผมจะได้ร่วมบุญทำบุญไปให้กับคุณแม่พานทองนะครับก็คือว่าเป็นภูมิที่อยู่อุบลนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไปขอวันนั้นเนาะเพื่อนก็เลยตามมาบอกถึงนี่อาจจะเป็นอยากได้ส่วนบุญอันนี้ก็เป็นมีส่วนนะครับท่านผู้ชมเนาะยังไงก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม ฝันเลขเป็นตัวนะครับคุณแม่ก็ไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ